สวัสดีค่ะแฟน Socialcam นะคะ อยู่กับเราสอง
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนในขยี้แหลกกระแทกซุปตา
เยี่ยกระแทกซุปตาค่ะวันนี้ไม่
ว่าไงพี่เล็กซี่
ไม่ได้แฉวงการดาราได้ไหม
ค่ะ ขอแฉ
ขอแฉวงการตำรวจ
สุขอแฉวงการสีกากีหน่อยแล้วกัน เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนแล้วก็มีอีหมูป่าคนหนึ่ง
หมูป่าละติ้ง
ใช่เราไปทำบุญกันที่วัดวังน้ำเขียว
อ่าถูก
ระหว่างทางกลับเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเยอะมาก
ฉัน
ตำรวจ
ด่านหลายด่านมากเนาะ
นี่ถามจริงนี่เราถ่ายกันในปั๊มแล้วไม่เคยอายคนเลยนะจ๊ะ
ไม่อายไม่กลัวไม่กลัวและอย่างหนึ่งคือตำรวจเนี่ยเยอะมากเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้ใกล้สงกรานต์ด้วยหรือไม่ช่วงนี้ก็เริ่มกลางเดือนแล้ว
อืม เออ ถูก ขอเล่าประสบการณ์สั้นๆกับสีกากีหน่อยเคยขับรถอยู่แล้วเดินตำรวจเรียกข้างทาง
ค่ะ
แล้วเขาเรียกฉันว่าอุ้ยเจอบุโกะตำรวจเขาจับฉันจูบปากเลยจ้า
อย่างเดียวไม่พอเมื่อกี้นี้ตำรวจฉายไฟส่องหน้าฉัน
เมื่อกี้ เออ
ฉายไฟส่องหน้าบอกหุยคนนี้น่าคุ้นเหมือนเจอในจอทีวี
เออ เออ
เหมือนเป็นพิธีกร
ไม่ไปถามเขาคิดว่าเราสองคนตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ค้ายาบ้า แล้วเขานึกว่าเราสองคนนี้เป็นโจร
ว้าย
ดิฉันถามหน่อยเถอะดูหน้าสวย สวยๆของเราทั้งสองคนนะคะ เราจะเป็นโจรอะไรได้ยังไงอุ้ย
ว้ายตกใจนึกว่า
พี่เล็ก
ทำอะไรกันนะ
ผี
พี่เล็กเลี้ยงหมาได้เหรอ
ไม่ได้เลี้ยงหมาแต่เลี้ยงผีไว้ อันนี้เป็นผีลูกกอก
กุมารดำ
นะอุ้ย
กุมารดำค่ะ
และอย่างหนึ่งคือถามนิดนึงว่า
เออ ว่าว่า
ตำรวจเนี่ยนะคะให้เราไปนี้ด้วยอ่ะ
ไปจดอะไรก็ไม่รู้
ให้ลงไปแล้วไปตรวจให้ฉันไปลงทะเบียน
เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
เพื่อนเพื่อน Socialcam ทุกคนเป็นพยานด้วยนะคะว่าเล็กซี่ได้มีโอกาสไปลงทะเบียนไว้นะคะเขียนชื่อที่อยู่
เออ เออ เออเออ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ถ้ามันโทรมาหาฉันเมื่อไหร่นะ
ใช่ เราเชื่อไหมพอตำรวจจะกลับตำรวจถามดิฉันว่าเลยไหมน้องๆเป็นพิธีกรเนี่ย มีมีไอยาที่กินแล้วควยแข็งไหมคะโอ้นี่ตำรวจงงมาก
อ๋ออุ๊ยจะเป็นเมา แชร์อย่างนี้เลยเหรอ
แล้วแล้วหนูก็เลยถามว่าพี่พี่อายุป่านนี้แล้วพี่ควยไม่แข็งอีกเหรอเขาบอกเนี่ยควยพี่ไม่ค่อยแข็งแล้วน้องมียาไหมอะไรอย่างนี้ก็ถามอย่างนี้จริงๆพี่เล็ก
ค่ะ อุ๊ย นี่ถามพี่โบกัสแบบนี้แต่ถามพี่เล็กซี่ว่า
ว่า ว่า
เล็กซี่มีเบอร์ไหมขอเบอร์หน่อย สวยป้าดูสวยป้าเขาจะ sex phone กับฉันละเธอ
อ๋อเหรอ
ทั้งสองคนหยุดเลยค่ะก็มาถามดิฉันว่ามีมีนอนอยู่กับใครที่ห้องเขาบอกก็จะไปนอนด้วย
โอ้ย
ว้ายอีนี่ปลอมสุด
กูว่าอีดอกกระเทยมโน อย่ามาโด
อย่ามาน้องอย่ามาน้อง
อยู่กับเราสองคนในขยี้แหลกกระแทกซุปตาบ๊ายบายค่ะ
ขยี้แหลกกระแทกซุปตา